สวัสดีนะทุกคน ตื่นเช้ามาก็ทานข้าวกันก่อน ก่อนที่จะออกเดินทางไปเบอร์ลินนะทุกคน แล้วคุณเขาก็ขับรถไปเองด้วย ขับชิวๆไป
EA Sport FC Mobile A Sport FC Mobile Sport FC Mobile Sport FC Mobile FC Mobile C Mobile Mobile Bye Mobile C Mobile FC Mobile Sport FC Mobile Sport FC Mobile A Sport FC Mobile เพลงจบไปแล้วเพลงจบไปแล้ว อะไรวะอังกฤษมาอังกฤษเฮียอังกฤษไอ้สัสอังกฤษ เชียร์ยูโร24อยู่ไทยแต่ใจอยู่ อังกฤษหรือเปล่า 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 อังกฤษมาอังกฤษเฮียอังกฤษไอ้สัสอังกฤษ
แล้วก็มาถึงเบอร์ลินแล้วนะทุกคน ก็มีแวะทานข้าวด้วย ตอนที่คุณเขาทานข้าวนะ ก็มีแวะเข้าไลฟ์ของน้องด้วยนะทุกคน คือเปียโนไลฟ์อยู่ก่อนแล้ว แล้วคุณเขาเข้าไปจอยนะทุกคน แต่ว่าหลังจากนั้นอีกทีนึงนะ คุณเขาก็ขึ้นไลฟ์เองเลยนะทุกคน มี PK กับน้องแป๊บหนึ่งด้วย ส่วนอันนี้ก็คือหลังจากนั้นอีกที ตอนที่คุณเขาถึงโรงแรมแล้วนะ ก็เข้าจอยไลฟ์กับน้อง คุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดไลฟ์ไปพร้อมกันนะทุกคน ส่วนอันนี้คือคุณเขาลงไว้นะทุกคน เป็นตอนที่คุณเขาประกวดร้องเพลงเมื่อหลายปีก่อน เพื่อนๆดูนะแล้วก็ว่าจะให้คุณเขากี่คะแนน เต็ม 10นะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
พี่ไม่ไปแล้วนะคนดี